หม้อแม่จูนมาค่ะ พี่จูนส่งหม้อแม่จูนเป็นตัวซี่โครงหมูมาให้นะคะ ก่อนจะกินวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะทุกคน ให้คนภาคใต้ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมกันทุกคนนะคะ แล้วก็พี่ๆนะคะ ทุกฝ่ายเลยที่เข้าไปให้ความช่วยเหลือด้วยเนาะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ แล้วก็ขอให้ฝนหยุดตกไวๆเนาะ ขอให้น้ำลดลงเร็วๆนะคะ เขาให้ซี่โครงมาแบบทั้งแผงเลยนะคะเธอ โอ้ my god เรียบร้อยค่ะทุกคน หม้อแม่จูนซี่โครงนะคะ โห อร่อยเหมือนเดิม เผ็ดแซ่บ รสชาติเผ็ดแบบสุดๆ แล้วเนื้อซี่โครงคือแบบร่อนๆแบบนี้เธอไม่ต้องร่อนเองเลยนะคะ มา ขอกินคำใหญ่นิดนึงนะ ไปอุ่นแค่พอแบบเดือดปุดๆนะคะ ตัวมะเขือจะได้ไม่เละ ไปลองสั่งมากินกันนะ อร่อย